มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เลิกกิจการในไทย 27 ตุลาคมได้มีการรายงานว่าบริษัท อาปิโก้ไฮเทค จำกัดมหาชนประกาศ แจ้งการเลิกกิจการบริษัทฮุนไดมอเตอร์ไทยแลนด์ จำกัด โดยระบุว่าเรียนกรรมการและผู้จัดการ ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย บริษัทขอแจ้งให้ทราบว่า ที่ประชุมวิสามัญผู้ถือหุ้นครั้งที่ 4/2023 ของบริษัทฮุนไดมอเตอร์ไทยแลนด์จำกัด วันที่ 26 ตุลาคม 2566 มีมติอนุมัติให้เลิกกิจการตามรายละเอียดดังนี้ ชื่อบริษัทฮุนไดมอเตอร์ไทยแลนด์จำกัด ทุนจดทะเบียนปัจจุบัน 137 ล้าน5แสนบาท จำนวนหุ้น 550,000 หุ้น สัดส่วนการถือหุ้นของบริษัทร้อยละ 20 HNTH ไม่ได้ดำเนินธุรกิจตั้งแต่ 1 เมษายน 2566 เป็นต้นมา จึงมีความจำเป็นต้องเริ่มกระบวนการเลิกกิจการ ทั้งนี้การเลิกกิจการไม่มีผลกระทบต่อการดำเนินธุรกิจหลักของบริษัทแต่อย่างใด จึงเรียนมาเพื่อโปรดทราบ ขอแสดงความนับถือลงชื่อ นายเย็บ ซูชวน ประธานกรรมการและประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทอาปิโก้ไฮเทคจำกัดมหาชน สำหรับบริษัทอาปิโก้ไฮเทคจำกัดมหาชนก่อตั้งขึ้นในปี 2539 และจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ในปี 2545 ดำเนินงานภายใต้การบริหารงานของนายเย็บซูชวน ประธานและเจ้าหน้าที่บริหารและผู้ก่อตั้งกลุ่มบริษัทอาปิโก้ โดยได้ก่อตั้งโรงงานแห่งแรกที่นิคมอุตสาหกรรมไฮเทคจังหวัดพระนครศรีอยุธยา และในปัจจุบันมีโรงงานอยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการ จังหวัดชลบุรี และจังหวัดระยอง อีกทั้งมีการขยายฐานธุรกิจไปยังต่างประเทศได้แก่มาเลเซีย สาธารณรัฐประชาชนจีนและโปรตุเกส อาปิโก้ไฮเทคมีธุรกิจหลัก 3 ส่วนได้แก่ธุรกิจการผลิตชิ้นส่วนยานยนต์ และกลุ่มธุรกิจที่มีความเกี่ยวเนื่องกับอุตสาหกรรมยานยนต์ ธุรกิจตัวแทนจำหน่ายรถยนต์และศูนย์บริการ และธุรกิจด้านเทคโนโลยีการเชื่อมต่อ ปัจจุบันกลุ่มบริษัทอาปิโก้ประกอบไปด้วยบริษัทย่อยและบริษัทร่วมทั้งสิ้น 47 บริษัท แบ่งเป็น 33 บริษัทในประเทศไทยและ 14 บริษัทในต่างประเทศ บริษัทดังแจ้งเลิกกิจการในไทยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ